May the Force be with us.
Don't get in my way.
The things I do for that princess.
สวัสดีครับ ผม ZicKarr นะครับ วันนี้เราจะมา พูดถึง
May the Force be with us.
ความเปลี่ยนแปลงระหว่าง Star Wars Battlefront ของ Beta กับตัวเต็มนะครับ อ่า ซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้เล่นในช่วง Beta กันแล้วนะครับ ก็พบว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อตัวเต็มถูกปล่อยออกมาเนี่ย มันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ในส่วนของความไหลลื่นในการเล่นนะครับ ผมพบว่า Star Wars Battlefront นะครับ สามารถค้นหาห้องได้อย่างดีนะครับ ไม่นานเลยนะครับ ใช้เวลาในการค้นหาเพียงชั่วครู่เท่านั้นนะครับ และห้องที่เล่นเนี่ย เราอาจจะรู้สึกได้ครับว่าปิงมันสูงนะครับ แต่ว่าแทบไม่ส่งผลอะไรกับการเล่นเลย จากที่ผมเล่นเนี่ย ผมรู้ว่ารู้สึกได้เลยครับว่าปิงมันเยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาผมเดินชนคนอื่นนะครับ ตัวผมวาร์ปไปวาร์ปมายังเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ในเรื่องของการยิงนะครับ หากเรายิงตรงจุดนะครับ มันก็ยังขึ้น damage เป็นปกติอยู่นะครับ ซึ่งผมว่าตัวเกมอะทำรองรับในส่วนนี้ได้ดีมากเลยครับ ถึงเราจะเล่นในห้องที่ ping เยอะ เราก็ยังสามารถเล่นได้อย่างครบอรรถรสนะครับ ไม่ทำให้เสียความรู้สึกเลย และด้วยความที่โหมดการจอยห้องเป็นแบบ matchmaking แบบนี้นะครับ จะไม่ทำให้เซิร์ฟร้างครับ เพราะว่ามันจะจับทั่วทุกคนทั่วทั้งโลกนะครับ มาอยู่ด้วยกันนะครับ เวลาค้นหาห้องนะครับ สำหรับใครที่สงสัยในส่วนนี้ผมก็บอกได้เลยครับว่าไม่มีปัญหาแน่นอนครับในส่วนของการค้นหาห้อง อ่ะสำหรับอย่างแรกที่เราต้องพูดถึงกันเลยนะครับ ก็คือเรื่องของด่านกับโหมดนะครับผม มีโหมดใหม่เพิ่มเข้ามาให้เล่นมากมายนะครับ แต่ว่าผมยังเล่นไม่ครบนะครับ ตอนนี้ผมเล่นแค่โหมด Walker Assault ที่เราเคยเล่นกันตอน beta นะครับ ซึ่งความแตกต่างที่เห็นชัดเจนเลยก็คือ ด่านที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับ มีด่านเพิ่มเข้ามาใหม่เป็นด่านป่า ผมจำชื่อด่านไม่ได้นะครับ เป็นด่านป่าแล้วก็ด่าน น้ำแข็ง แล้วก็ด่านเป็นลาวานะครับ ซึ่งแต่ละด่านเนี่ยจะเล่นเหมือนกันครับ เล่นเหมือนเดิมตอนที่เราเคยเล่นตอน beta นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่ามาเปลี่ยนภูมิภาคเอ่อสภาพด่านไปนะครับ ซึ่งผมก็พบว่ามันก็ยังไม่ค่อยมีความแตกต่างจากส่วน beta เท่าไหร่นะครับผม ต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องอาวุธกับการ์ดนะครับผม ซึ่งอาวุธใหม่นะครับ มีเข้ามาเพิ่มเข้ามาเยอะมากเลยครับ สามารถปลดล็อกได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงห้าสิบนะครับ ซึ่งเป็นเลเวลสูงสุดในตอนนี้นะครับ รวมถึงการ์ดด้วยนะครับผม เราสามารถปลดล็อกได้จากการใช้เงินที่ได้ในการจบแต่ละด่านมาซื้อนะครับ เช่นเดียวกับอาวุธนะครับ ซึ่งจากที่ผมลองเล่นมานะครับ พบว่าผู้เล่นเลเวลสูงๆ มักจะใช้อาวุธและการ์ดชุดเดิมๆชุดเดียวกันนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้อาวุธและการ์ดนะครับยังมีส่วนที่ยัง overpower อยู่นะครับ ซึ่งก็คือเรียกง่ายๆว่าโกงนั่นแหละครับ น่าจะมีการปรับ balance ในอนาคตเร็วๆนี้นะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างจากตัว beta อย่างชัดเจนก็คือ การปรับ stat ของปืนที่เราเคยใช้กันตอน beta นะครับ อย่างเช่นเจ้าปืนกลหนักที่เราเคยใช้กันตอน beta ที่ปลดล็อกตอนเลเวลห้าสูงสุดตอนนั้นนะครับ หากใครได้ใช้ก็จะพบว่ามันเป็นปืนที่โกงมากเลยนะครับ ยิงเร็วยิงแรง และเอ่อเรียกได้ว่าเป็นปืนที่ทุกคนต้องใช้เลยนะครับ แต่พอมาตัวเต็มปุ๊บ มันได้ถูก nerf ลงครับ เป็นปืนที่ damage เบาลงนะครับ แต่ก็ยังคงความสามารถระยะประชิดไว้เท่าเดิมนะครับ เพียงแต่ลดความสามารถในระยะไกลลง รวมถึงเจ้าปืนสั้นกระบอกที่นี้ที่ใช้อยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนเซิร์ฟ beta เนี่ยนะครับ มันเป็นปืนที่เบามาก ชนิดที่ว่าทำอะไรใครแทบไม่ได้เลย มีดีแค่ยิงเร็วเท่านั้นเองครับ พอมาถึงตัวเต็มเนี่ย เขาได้ทำการปรับ stat ของปืนนี้ขึ้นมานะครับทำให้เจ้าปืนนี้มีความแรงขึ้นมา สามารถยิงได้เร็ว และ cooldown เร็วมากครับ cooldown นี่คือ cooling นะครับ กลายเป็นปืนประจำตัวของเลเวลน้อยๆ ในช่วงแรกไปเลยนะครับ แต่ก็แล้วแต่สไตล์คนด้วยแหละครับ แต่ผมพบว่าที่แตกต่างจาก beta ของส่วนอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือนี่แหละครับปืนนี่แหละครับที่ปรับ stat ขึ้นมาให้สมดุลมากขึ้น และเมื่อพูดถึงการ์ดแล้ว หากใครจำได้การ์ดในตอน beta นะครับ การ์ดสุดฮิตนะครับ จะมีอยู่สองใบก็คือ Jetpack กับ Rifle นะครับ ถ้าใครจำ Rifle กระบอกนั้นได้นะครับ เป็นปืนที่โกงมากนะครับ เนื่องจากว่ามันยิงเข้าหัวนัดเดียวตาย และหากยิงตัวก็ทำ damage ได้สูงถึง เก้าสิบ เลย ซึ่งพอมาในตัวเต็มนะครับ มันได้ถูกปรับลงครับ ปรับลงในที่นี้หมายความว่าเปลี่ยนจากการยิงเลยนะครับ เป็นการชาร์จแทนนะครับ ซึ่งถ้าหากเราชาร์จเต็มหลอดนะครับ ก็จะทำให้ยิงตายภายในหนึ่งนัดนะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นการปรับที่ดีมากเลยครับ มันลดความสามารถในระยะใกล้ลงนะครับ และเพิ่มความสามารถในระยะไกล ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องยิงหัวก็สามารถทำให้ตายได้ในนัดเดียวแล้วนะครับ แล้วยังมีการ splash damage ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการปรับสมดุลที่ดีมากครับของการ์ดใบนี้ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนมันกลายเป็นปืนที่แบบว่ายิงชักยิงกันในระยะประชิดเลยนะครับ แล้วสาดต่อด้วยปืนกลนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้วครับทำให้ความสามารถในระยะไกลของมันเพิ่มขึ้น แต่ลดความสามารถในระยะประชิดลง ซึ่งผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ และตัวเต็มนี้ยังได้เพิ่มในส่วนของการแต่งตัวของทั้งสองฝั่งเข้ามาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่าหน้าตานะครับ เราสามารถตกแต่งหน้าของทั้งสองฝั่งได้นะครับ รวมถึง emotion แสดงท่าทางต่างๆนะครับ เราสามารถปลดล็อกได้โดยใช้เงินในเกมเช่นกันนะครับ แต่ผมก็แนะนำว่าคนช่วงแรกๆนะครับ ยังไงก็เอาเงินไปลงทุนกับอาวุธกับการ์ดดีกว่านะครับ เพราะเกมนี้ก็คล้ายๆ Battlefield Hardline ครับ คือแรกๆเนี่ยเงินมันหายากมากครับ จะซื้ออะไรก็ควรจะซื้อให้คุ้มที่สุดนะครับในช่วงแรกๆ แต่ถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ จะลองดูก็ได้ครับผม คราวนี้เรามาพูดถึงในส่วนของยานพาหนะกันบ้างนะครับ ซึ่งยานพาหนะในเกมนี้มีให้มีอยู่สองแบบนะครับ คือแบบเก็บเหรียญเอาตามในเกมนะครับ แล้วกด activate เอานะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือการที่เราไปกด E ขึ้นยานพาหนะนั้นๆนะครับ หรือว่าป้อมปืนนะครับ ซึ่งในส่วนของป้อมปืนเนี่ยผมคิดผมพบว่าเวลาเราขึ้นนะครับเมาส์เอ่อ sensitivity เมาส์นะครับ จะมีการอ่อนไหวลงอย่างมากครับ คือมันเร็วมากๆครับทำให้ควบคุมยากมากเลย แต่ในส่วนของพาหนะที่เก็บเหรียญเอานะครับ จะเป็น walker กับ กับรถถังเล็กๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ ซึ่งถือว่ามันประสิทธิภาพสูงมากครับ หากเราเก็บเหรียญนี้ได้หนึ่งเหรียญเราสามารถทำ kill ได้มากมายครับ เพราะอาวุธมันทรงอานุภาพมากนะครับ ในช่วงแรกๆหากเรายังไม่มีปืนดีๆ หรือว่าการ์ดดีๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้วิ่งหาการ์ดของพวกนี้นะครับ แล้วคุณจะทำคะแนนได้ดีมากเลยครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของเครื่องบินนะครับ เออเอาไว้พูดวันหลังแล้วกันครับ แล้วก็มาถึงส่วนที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์ของตัวเต็มเลยนะครับ ก็คือส่วนของฮีโร่นะครับ ตอน beta เนี่ยเราจะมีฮีโร่ให้เล่น สอง ตัวนะครับ ก็คือลุคสกายวอล์กเกอร์กับดาร์ธเวเดอร์นะครับ แต่พอมาในตัวเต็มนะครับ เราจะมีฮีโร่ให้เลือกเล่นมากถึง หก ตัวทีเดียวครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นฝั่งฮีโร่สามนะครับ แล้วก็ฝั่งผู้ร้ายหรือ villain อีก สาม นะครับ ซึ่งจากที่ผมเล่นมา สี่ห้า ชั่วโมงนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้เป็นฮีโร่อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับ แต่ผมก็ยังเล่นไม่ครบทุกตัวหรอกครับ ซึ่งจากที่ลองเล่นเนี่ยผมพบว่าฮีโร่โบบาเฟตเนี่ยค่อนข้างจะโกงมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของตัวเต็มเนี่ยเลือดฮีโร่ไม่ลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับ เหมือนตอน beta นะครับทำให้ถ้าเราสามารถรักษาระยะห่างระหว่างตัวเรากับศัตรูไว้เรื่อยๆได้เนี่ยเราก็แทบจะเป็นอมตะเลยนะครับ แล้วปืนของโบบาเฟตเนี่ยแรงมากครับ แล้วยังมีจรวด missile ระยะไกลอีกนะครับ ซึ่งหากเรารักษาระยะไว้ได้เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีวันตายเลยครับสำหรับโบบาเฟตนะครับ และ jetpack สุดเกรียนนะครับที่พ่นได้นานมากๆครับ คาดว่า patch หน้าน่าจะมีการ nerf ลงนะครับ ส่วนฮีโร่ระยะไกลของฝั่งฮีโร่นะครับ ก็คือฮานโซโลนะครับ ซึ่งจากที่ผมได้ลองเล่นฮานโซโลนะครับพบว่าเป็นฮีโร่ที่การเคลื่อนที่ค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับ และการยิงระยะไกลก็ทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ แต่จะเทพมากครับระยะกลาง โดยเฉพาะ skill ยิงรัวของพี่แกนะครับ ยิงแรงมากๆครับ แล้วรัวด้วยสามารถฆ่าคนเป็นหมู่ได้ในระยะเวลาสั้นๆเลยครับ แต่ก็ยังนับว่าสู้โบบาเฟตไม่ได้นะครับ ในส่วนของลุคสกายวอล์กเกอร์กับดาร์ธเวเดอร์ซึ่งเป็นเจไดนะครับ จะเน้นการต่อสู้ระยะประชิดสูงสุดนะครับ หากใครจะเล่นนะครับ ต้องพยายามหลบกระสุนในระยะไกลเพื่อเข้าประชิดให้ได้มากที่สุดนะครับ และหากระยะมันสุดเอื้อมจริงๆ ก็ยังมีพลัง Force บางอย่าง ที่ทำให้เราสามารถโจมตีในระยะไกลมากกว่าดาบได้นิดนึงนะครับ ส่วนอีก สองตัวก็คือเลอากับจักรวรรดินะครับหรือ Emperor นะครับ ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ เพราะเพราะว่าจากที่ดู skill แล้วเนี่ย มันยังไม่มีเอกลักษณ์อะไรที่ชัดเจน และยังไม่มีความเก่งที่แน่นอนนะครับ อาจจะต้องรอปรับแก้ไขในอนาคตต่อไปครับ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความเปลี่ยนแปลงระหว่างตัวเบต้ากับตัวเต็มนะครับ ซึ่งที่ผมนำข้อมูลมาให้ดูนี้นะครับ ยังไม่ใช่ทั้งหมดของเกมนะครับ เป็นเพียงโหมด Walker Assault นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม และอย่าลืมว่าความเห็นบางอย่างเนี่ยเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งเวลาเราไปเล่นจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นตรงกับผมก็ได้นะครับ ยังไงใช้วิจารณญาณในส่วนนี้ด้วยนะครับ ถ้าจะให้ผมให้คะแนน Star Wars Battlefront ในส่วนของตัวเต็มนี้นะครับ ผมก็จะให้ที่ แปด เต็ม สิบ ครับ สอง คะแนนที่หายไปนี้คือความไม่สมดุลของอาวุธการ์ดหรือฮีโร่บางตัวนะครับ ซึ่งในอนาคตถ้าหากได้รับการแก้ไขนะครับ ก็จะ สิบ เต็ม สิบ แน่นอนครับผม เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่สนุกนะครับ คอแนว เอฟ พี เอส ไม่ควรพลาดเลยนะ ถึงแม้ว่าตัวเกมมันจะเป็น ที พี เอส ก็เถอะนะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามไว้ดูคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมZicKarrนะครับ ถ้าคุณดูคลิปผมแล้วคุณรู้สึกถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม